วันนี้จะมีการโอนเงินเยียวยาน้ำท่วมเพิ่มอีก 4 จังหวัดค่ะ ส่วนจะมีการประกาศพรกฉุกเฉินเพิ่มเติมในพื้นที่อื่นหรือไม่ นายกบอกว่าขอดูรายละเอียดก่อนนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตน้ำท่วมรายละ 2 ล้านบาท ว่าเรื่องการเยียวยาไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ที่ประกาศพรกฉุกเฉิน เราจะเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ เมื่อถามว่าผู้เสียชีวิตนอกพื้นที่พรกฉุกเฉิน จะไม่ได้เงิน 2 ล้านบาทใช่หรือไม่นายอนุทินตอบว่ามันมีอยู่หลายประเภทขอไปตรวจสอบก่อน มันมีกฎเกณฑ์อยู่ แต่ในรายละเอียดก็พยายามที่จะให้อย่างผู้ป่วยติดเตียง เดี๋ยวขอไปเช็คก่อน ส่วนคำถามจะต้องใช้พรกกู้เงินมาใช้ในเรื่องของการเยียวยาหรือไม่ นายอนุทินชี้ไปทางนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมกล่าวว่าให้ถามท่านสำหรับเงินเยียวยาน้ำท่วมภาคใต้วันนี้จะมีการโอนเพิ่มอีก 4 จังหวัด คือจังหวัดสงขลา สตูล นราธิวาส และจังหวัดปัตตานี รวม 97,466 ครัวเรือน วงเงินกว่า 877 ล้านบาทค่ะ และนี่คือ Short News ข่าว Workpoint 23 ออนไลน์ค่ะ